สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องเอาใจใส่จานนะครับ วันนี้เนี่ยผมแวะมากินข้าวแกงนะครับ ข้าวแกงร้านนี้มีความน่าสนใจที่เขาบอกว่าเขาเป็นข้าวแกงบ้านนอก แล้วก็มี รสชาติที่จัดจ้านนะครับ จะอร่อยแค่ไหนต้องเข้าไป ชิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ ว่าสมดังคำที่เขาโปรยในแบนเนอร์หน้าร้านหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมเห็นว่าร้านนี้นี่ขายดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะมีการแจกไม่ใช่แจกสิครับ ต้องไปหยิบบัตรคิวนะครับ บัตรคิว แล้วก็ เราจะรอนะครับให้ เจ้าของร้านหรือว่าพนักงานในร้านนะครับ เรียกตามบัตรคิวแล้ว เราก็ค่อยไปสั่งอาหารนะครับนี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมไปเดี๋ยวตามผมเข้าไปที่ร้านกันเลยครับ
นี่ครับโอ้โหแกงเยอะมากๆเลย นี่จะเป็น ผัดหอย
หมูก้อนน่ากิน
ผัดผักบุ้ง ตอนนี้ใกล้ถึงคิวแล้วนะครับ
มีหมูก้อน
ไก่ทอดไก่ทอดชิ้นเท่าไหร่ครับไอ้หมูใช่ไหมฮะ
ไก่ค่ะ
ไก่เหรอครับอ๋อ
ถุงละ35จ้ะ
ราดแกงเนี่ยอย่างเดียวเท่าไหร่อะครับราดข้าว
อย่างเดียวมี25 30ค่ะ
อ๋อแล้วถ้า
แล้วแต่กับข้าว
แล้วแต่กับข้าวใช่ไหมฮะ นี่คุณผู้ชมอันนี้จะเป็น ลูกชิ้นผัด แล้วก็ เดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นครับ อันนี้คิวผมใกล้ถึงแล้ว นี่ แกงก็จะเป็นรสจัดนะครับนี่ ต้มข่าไก่คุณผู้ชม ผัดเผ็ดหน่อไม้กะเพราหมู อันนี้จะเป็น บัตรคิวนะ23แม่ ไม่เอานะไปสั่งเขาเดียวนะ
ก้อนกับอะไรดี เอาหมูก้อนกับแกงอะไร
ราดข้าวราดข้าวครับ
กับอะไรดี แกงนี้ไหม ต้มยำดีกว่า กับต้มยำ
กับต้มยำนะครับ ต้มข่าครับต้มข่า
เนี่ยต้มยำเนี่ย
ไหนต้มยำ
ต้มอะไรเนี่ย
ต้มข่า
เหรอ
เดี๋ยวจะทำรสจัดหน่อยนะครับเราสั่งเป็นไก่ทอดกับต้มข่าครับคุณผู้ชม ก็แม่ไปนั่งป้า อ๋อตั้งอยู่ที่พี่ โอเคได้มาแล้ว มี
3 วัน 2 คืน นำร่องพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ นายสมศักดิ์ พงษ์ไพร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า สถานีสำคัญดาววัง
ต้มมะระ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อพัฒนาความร่วมมือส่งเสริมการท่องเที่ยวและศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติใน 77 จังหวัด ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โดดเด่นของแต่ละจังหวัด เช่นวัดสังฆสถาน แหล่งมรดกโลก อุทยานประวัติศาสตร์โบราณสถาน งานเทศกาลแต่ละเดือนในจังหวัดต่างๆ และแหล่งท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ภายใต้การดูแลของทั้งสามกระทรวง อาทิเช่น โครงการเที่ยวชุมชนยลวิถี ทำให้แหล่งท่องเที่ยวมีความหลากหลาย สัมผัสการเปลี่ยนแปลงสัมผัสแพ็กเกจท่องเที่ยวแบบ3 วัน 2 คืน ที่เที่ยวพื้นที่จังหวัดที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกันนำร่องในพื้นที่ภาคใต้ ได้แก่ยะลา นราธิวาส สงขลา และสตูล เพื่อให้คนไทยและชาวต่างชาติได้ชื่นชมแหล่งท่องเที่ยว อาทิวัดสังฆสถาน โบราณสถาน ธรรมชาติ ตลาดวัฒนธรรม ชุมชนศิลปะการแสดงพื้นบ้าน และชุดอาหารผลไม้ท้องถิ่น ขณะเดียวกันจะร่วมกับซอฟต์พาวเวอร์ สืบสานการสร้างสรรค์ 7 สาขา โดยเฉพาะซอฟต์พาวเวอร์ด้านท่องเที่ยวและดิจิทัลในจังหวัดต่างๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ละจังหวัด ทำให้ไทยเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก และส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ มาลี ไชโย
ผัดกะหอมผักกาดดอง
ท่านผู้ฟังคะ อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเมืองราฟา สถานที่สำคัญแห่งสุดท้ายในฉนวนกาซา ท่ามกลางความกังวลจากหลายฝ่าย หลังพลเรือนชาวปาเลสไตน์กว่า 1,400,000 คนลี้ภัยการสู้รบมาอยู่ในเมืองแห่งนี้ ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อิสราเอลเริ่มปฏิบัติการโจมตีทางอากาศถล่มเป้าหมายในเมืองราฟาในฉนวนกาซา โดยไม่สนใจเสียงคัดค้านจากนานาชาติ และองค์กรด้านมนุษยธรรม ทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน และบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกัน ระหว่างปฏิบัติการโจมตีดังกล่าว และปฏิบัติการพิเศษของอิสราเอลในโอกาสนี้ ผมช่วยเหลือตัวประกันชายปาเลสไตน์สองคนที่ถูกคนฮามาส ในเวลานี้เมืองราฟาตั้งอยู่ทางใต้ของฉนวนกาซา กาซา มีพลเรือนชาวปาเลสไตน์กว่า 1,400,000 คน หรือครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดในฉนวนกาซา ลี้ภัยการสู้รบ
ว่าร้านนี้ลูกค้าเยอะมากๆนะครับ วันนี้ผมสั่งเป็น ไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย สั่งไก่ทอด แม่ค้าก็จะให้มา3ชิ้นนะครับ แล้วก็มีต้มข่าไก่นะครับ ตอนแรกนึกว่าต้มยำ เพราะว่าเห็นพริกเต็มเลยครับ ก็ เป็นต้มข่าไก่นะครับ รสชาติน่าจะเข้มข้นมาก อยากกินไก่ทอดเพราะว่าเห็นน่ากินมากเลย สีสันก็ นี่นะครับ สีสันน่าทาน รสชาติออกเค็มๆหน่อย อันนี้ไม่ติดหวานเลย เค็มอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นต้มข่าไก่เขา ใส่ เห็ดมาด้วยครับ เปรี้ยว รสชาติจัดจริง ข้างหน้าที่ ป้ายจะบอกว่าเป็นรสชาวบ้านรสจัด คือจะออกความเปรี้ยวเค็มนะไม่ออกหวาน อร่อยครับรสจัด ลูกค้าจะเข้าเยอะตลอดเลย สองอย่างที่สั่งมาแค่35 บาทก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ไม่แพงนะครับ คือ เจ้าของร้านจะบอกว่า อาหารเนี่ย แล้วแต่กับข้าวที่เราสั่งครับว่า เราจะทานอะไรนะครับ ราคาจะไม่แน่นอน